ครับวันนี้เราจะมารีวิวเป็นรอบที่2นะครับ ต่อจาก รีวิวครั้งที่1ในเรื่องของกาพ่นสีนะครับ วันนี้งานก็เรียบร้อยนะครับ นะประมาณ160ตารางเมตรนะฮะเป็นกำแพงปั๊มน้ำมันนะฮะ ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมัน ปั๊มเชลนะฮะ ระหว่างแก่งค้อช่องสามหมอครับ นะ วันนี้จะพามาดู เจ้ากาพ่นสีนะครับ ที่รีวิวให้ดูครั้งก่อนนะครับ ว่า ประสิทธิภาพจะเป็นยังไง หลังจากที่สั่งทางออนไลน์นะฮะ เก็บปลายทาง 990 บาทนะฮะนี่คือเนื้องานนะเนื้องานที่ พ่นเสร็จแล้วเก็บงานวันนี้นะครับ เนื้อที่165ประมาณ160ตารางเมตรนะครับ มันจะมี26ช่องสูง2เมตรกว้าง3เมตร26ช่องแล้วก็ สูงเมตรหนึ่งและกว้าง3เมตรอีก6ช่องนะครับเรียบร้อย วันนี้มารีวิวตัวกาตัวนี้ ว่าใช้งานดีไหม เนี่ยนะฮะ นี่นะครับนี่นะครับนี่ เป็นเจ้ากาตัวนี้นะครับนะ สำหรับเพื่อนๆช่างกำลังจะสั่งก็ สรุปแล้วตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะฮะ มาดู อาการพ่นนะฮะ นี่จากพ่นจาก พื้นที่จริงเลยก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะออกกว้างกว้างกว้างนะครับ เหมาะกับงานพื้นที่กว้างๆนะครับอย่างเช่นกำแพงหรือว่า ผนังบ้าน นะฮะ โอเคนะครับ ในเรื่องของความร้อนก็เอามาแรกๆวันแรกก็ ตอนคลิปแรกก็รู้สึกว่าจะร้อนนะฮะพ่นไปได้ 4-5 ช่องรู้สึกว่าเครื่องจะร้อน แต่ก็คิดว่าจะรอดไหมเนาะรอดไหมเนาะรอดไหมเนาะ <laughs> พ่นไปพ่นมาเนี่ย เกือบ160ตารางเมตรนะครับเนี่ยกำแพงตัวเนี้ยนะฮะจากทั้งหมดเนี่ย พ่น2รอบ วันละรอบนะฮะวันละรอบ2รอบ ก็อึดนะฮะอึดถึงร้อนก็อึดนะฮะอึดเครื่องนี้นะฮะโอเค นะสำหรับเพื่อนช่างหรือว่าใครที่สนใจสั่งตัวนี้ไม่ผิดหวังฮะการันตีได้เลยนะครับ นะ990 บาทนะครับ โอเค ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมครับกดถูกใจกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะกับช่องชาญวิทย์ครับและจะนำคลิปดีๆมาฝากกันอีกนะครับขอบคุณครับ